เป็นร้านอาหารข้างทางครับ มันเป็นเหมือนไข่เจียว street food ข้างทาง มันคือหมักเกาลัด คือใน อี พี สองนะครับ เราก็จะมาหาอะไรอร่อยกินกันนะครับ ซึ่งเป็นร้านข้างทางนะครับ เป็น มักกะลี่ นี่เป็นเหล่าโซ่ เออครับ มักกะลี่ มากินอาหารข้างทางแบบสไตล์แบบ แบบสุดยอดเลย เกาหลีของแท้เลยครับเนี่ย อาจจะย้อนแสงตั้งไหนนะครับเพื่อน หลังจากที่เรา เดินลงมาจากเขานะครับ คือตอนนี้นะครับเราก็มาหาอะไรอร่อยกินกัน แต่โอ้แดดนี่ไม่รู้ จะมองเห็นหรือเปล่า ก็เป็นร้านอาหารข้างทางนะครับ
야, 그거 논, 논, 논 컵이야.
เอ้ย
컵, 컵. 내가 버렸어.
เป็นมักกะลี่
이게 작은데요? 내가 컵 버렸어, 컵.
เออ ก็เหลือ
많이 먹어, 안 아파.
อืม
여기 있어.
อืม
그래, 그래. 응, 이거 렉, 먹자. 와, 이거 렉.
เป็นร้านอาหารข้างทางนะ มันเป็นเหมือนไข่เจียวนะ 안녕하세요. 네, 아, 네. 유튜버예요. 아, 나 유튜브 해요. อืมกินแล้วบรรยากาศได้ 안 나와, 오늘. 비 안 와.
โอ้สองบวกเขาเขาแง่กับวินอยู่เด้ อืม
ก็ธรรมดา
ชิว
เนี่ยก็อยากได้แต่นั้นแต่นี้ด้วยกัน
อยากได้ยังไงเนี่ย
바다
เออ
부산 알아? 부산?
พุทธันเออพาดาไปทะเลทะเลทะเลโอ้ทะเลจวดเลย
부산
โอ้อันนั้นแค่เด็ดอะไอ้ธรรมดาเนี่ยมันก็โดนอยู่นะ อืม
케이티엑스 빨라.
อืม
부산, 부산 가. 이거 여자 여기 많아.
น่า
진짜 많아. 응, 이뻐. 많이 이뻐. 아니야, 나 아가씨.
아주마 없어?
<laughs>
없어.
บรรยากาศที่โซโยซันนะครับเรามานั่งกินข้าวกันที่โซโยซัน
가봤어?
친구 있어요, 친구.
어.
เออ
이거
มันเป็นผักไทย
ของว่าง
นี่นี่นี่
ไหนเออ
นี่ ยาเซติน เออ ยาที่ ยาเจซัน
ไม่ยังไม่กินยังไป
นี่อาหารตั้งห้อง
มันไม่กินข้าวอยู่นี่ครับ ทำทอด มันไปจังไหนอันเฮ็ดอยู่หั่น
ซุป
ไปแล้วครับผมผมก็บ่ไปแล้วใครยังอยู่เสาร์อาทิตย์ได้ที่นี่
แต่ว่าหม้องนั้นอยู่เสาร์อาทิตย์อยู่บ่ล่ะหม้องใหม่มันน่ะ
ขอนแก่นไงนะ
อยู่เสาร์อาทิตย์กับมันก็บ่ได้เงินมันก็สามล้านสองเนาะสตาร์ทก็ได้ เอาจังได
เออบ่รู้ว่า
영신 지금 앞으로 계속 이렇게
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
네, 고맙습니다.
พิซซ่าได้นี่ นั่น
야, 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 야. เทถิ่มยังบัดนี้
เจ้าสิไม่รู้เอ้ยหาคนมากินเนาะ
บ่กินมันเทสิมัน
แต่ว่าอ้าย
อันที่ตั้งเฮาล่ะอันที่อันเขาเฮ็ดอ่ะ
เออ อืม
อืม
이거 알아?
อะไรที่ตั้งอิโซ
ตั้ง 그거 달라. 이거 맛있어.
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
어. 조금 먹어. 아, 사발 먹어.
เขาคือบ่ตัดไม้เฮาวะ
ไม่เป็น
เอาซิมึง เอา ได้บ่เบ้ย
응. อืม
อืม
봐봐.
เดี๋ยว
ต้องใส่กินกับคันจังอะแซ่บ
먹어봐. อืมแซ่บอยู่
เสียไปไหนยังมากินอยู่
บ่ถ้าเป็นของ
บ่แซ่บอยู่มันบ่
อ๋อ
กับติดตั้งอ่ะ
달라.
อืม
แซ่บอยู่กับติดตั้งอะไรแซ่บบ่กัน
เดี๋ยวผมแยกเดี๋ยวผมแยกให้เดี๋ยวผมแยกให้
음, 맛있다.
นี่ กินกับคันจังนี่แซ่บเลย อ้าว ลุย
맛있어?
อืม
맛있지?
แซ่บกว่าคันจังเฮานะ
อืม
달라, 식당하고.
อืม
ติดตั้งนี่มันเฮ็ดพอมันพอได้แล้วกินเนาะ
อืมวันนี้ใส่นี่จักหน่อยนี่
เด้
นี่แซ่บเลยนี่นี่
너 먹어. 어, 이거 같이.
บอกตรงเลย อืมคัน จัง
이거, 이거. 어, 간장.
นี่กับคันจัง แซ่บไหม
จัง
อืม
이거, 이거. 응?
ท่านจานเนี่ย
อืม
อืม
มันห่อนๆมันโตวายุมาชิโซโย
음,
อืม
뭐.
อืม
ใส่มาดู
เอ๊ะ
เอาไปดิ
คำยังไงดู
원래 이거는 이거는 이거하고 이거 같이 먹는 거야.
เบ้ยสุดยอดเลย อืม
อืม
ได้อะ
อืม
มันมันกรอบอ่ะ
อืม
ไอ้น้องใส่คำยังไงดู
ว่า มันห่อน
อืม
เอา
หากินอุ่นไหม
เออ
เนี่ยอืมอืม
มันทวทวบาบาซิโซ
เรานี่เนาะคำใหญ่ๆมันบ่ได้แล้ว
อันนี้ละ
อืม
คำหนึ่งเออนั่นล่ะ
อืมอืม
이렇게 해서 먹어야지, 이렇게.
อืม
크게,
อ่า
크게, 크게. 어?
อืม
이렇게.
อืม
อืม
사바나 많이 먹어. 괜찮아.
เนี่ย
이거 먹고 저기 가자. 신시가지.
อืมอย่างไหลลงมานี่แล้วบัดนี้
อืม
비 행, 비행력 알아?
นั่น
อะไรอ่ะ
동천 몰라?
อืม
사바나나하고 논 많이 갔어, 나랑.
อืม
อืม
어, 고기 맛있어.
ไม่ใช่ไปกินอีกที
กินอีกด้วยเนี่ยอันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เออเออเด้อ
이건, 이 건
เออ
เออ
อันที่ที่พาไป
고기 아 니야.
กินโกกีบ่คือหยัง
อืม
โอเค
อืมอันอันร้านเก่าเฮาบ่
บ่รู้คือกัน
อันจีพาไปร่างเก่าแล้ววะผมผมบ่เคยไปมันวะ
โอ้ธรรมดาอันเออธรรมดาไม่เคยไป
그 때 사건 같이 갔었잖아. 신시가 지.
เออเออ
อ๋ออ๋อ
동천.
อืม
อืมแกอันร้านอันชาบูชาบูอะ
아니, 거기 안, 이제 안 가.
บ่แม่น
거긴 안 가.
อันเนี้ย เออ
อะไร
일로 와.
<laughs> ไม่อ่านไง
어?
ไม่อ่านไง
샤브샤브?많이 갔 어.
บ่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อมาดิ
네 번 갔지?
อืมเอาดีดี
네 번? 세 번?
เอาเดี๋ยวบันเดี๋ยวบันเดี๋ยวบันเด็ดซอ
ดีบอล
세 번?
ตกกันเทยอยู่
เดี๋ยวบันเดี๋ยวบัน
어.
อืมโอ้ไปร้านนั้นร้านนั้นผู้สาวน่ะ
이제 다른 거,다 른 거 먹어야지. 다 른 거.
โอ้จำมาอันนามาอยู่เออเออ
อ่าบ่ตาโลตาโลไหม
อืมอืม
ร้านนั้นไหม
많이 먹으면 안 돼.
จะบอกว่าร้านผู้สาวกินนะ
บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดวะ
อืมก็ลองไปเบิ่งว่าเพื่อคำมันบ่ได้ยากดอก มันบ่ยากเบิดแหละเวลากินเหล้าเข้าไปละ
อืม
นะ
อืม
ใส่เข้าไปล่ะไม่อยากหำตัดแม่
ไปยัง
เนาะ
음.
ตัดแม่ตัดแม่
เอ้ยมากินตอนใดนี่
อะ
ยกตอนใด
พี่เด้เอา
เอ้า
บ่อันนั้นแม่อันนั้นไหม
โอ้โอ้
เดี๋ยว
ขวดเดียวพอแล้วจังว่ากันหนูไหม
나는 사바나, 아, 음, 사콘,
อืม อืม
론, 사바나 세 명 좋 아.
อยู่ไสล่ะ
내가 좋아해.
อ่านี่
다른 사람 안 좋아.
ฮะ
다크람? 아유, 나는
เออแต่ก็เราอยู่
แต่ก็รับอ่านเยอะ
แพ้พริกใส่นั่นน่ะ
다크람은
เออ
ตะกะลำ
별로 안 좋아. 조금 안 좋아.
กินแบบคนเกาหลีเลยมื้อนี้เฮานี่เกาหลีเขากินแบบนี้ล่ะเราก็ต้องใช้ชีวิตคือเขา
ตะกะลำไอ้ตะกะลำนี่อ่า อ่าจิบจินโนกี
ครับผม
อืม
จิบชานโนกีไวเตอร์ฮิมโดโย
야, 안 힘 들어.
ไวเตอร์ไวเตอร์
괜 찮아. 두 대 괜찮 아.
อ๋ออ๋ออ่าคือ
อืม
어, 두 개, 두 개 괜찮 아.
เกเออ เออ
อืม
อีโยกีนี่อีโยกีนี่힘들
บ่เมื่อยบ่มื้อนี้
일 호기,
어
อิโนกิ
일 호기, 이 호기 많이 힘들어.
어 어 그래요.
อืม
เซนยี่นานือภาวะซัมชิบอิโนกีชิบคุกี
안 돼.
왜, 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 그거래?
ฮิมโดโยอาชิงอภายโยเซนยี่
괜찮아.
เออแค่ใช้ได้เดียว
อืม
จังซั่นล่ะ
넌 괜찮아. 힘 많아.
อืมแซ่บมั้ย
เห็นไหม
อืม
จิ้มมันนี่แหมคือว่า
อืม
너 안
อายว่า
ใส่กัน
부장 사랑하잖아.
ใส่เทียแล้วไป
อืม
กับผู้จังฉลาม
아, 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 망소, 아, 망소นี่ 망소 이너기 이너기นี่ 세 번이요.
안 돼. 이거, 이거 힘들어.
อืม เอ้า ได้ว่า
อืม
มันกรอบ
อืม
ไอ้
มันกรอบมันเลยแซ่บ แต่มันเย็นจักหน่อยมันก็บ่ต่างกันดอก
ฮัมบอนนาเฮโย อ่า
ทอดไข่ใส่ผักบุ้งกับบ้านเฮา
อ่าชูกัน
เออ
อืม
นะอ่าฮัมบอนมังโซนาเฮโยทูบอนนาเฮโยเซบอนนี่นาอันเฮ
แซ่บ อืม
왜 냐면
กดอย่างเดียว
최이사 말 많아.
อืม
최이사 말 많아. 근 데
บรรยากาศร้านข้างทางนี่
최이 사 염색 몰라.
นี่แหละ
อืม
street food เขาเอิ้น
염색 몰라서
นี่แหละเขาเอิ้น street food ของแท้เลยนี่
봐 봐. 망초 이거 이거
อืม
นะ
터치 똑같아.
เนี่ย
어?
มันก็
칼라 안 나와? 칼라 잘 나 와.
อืม
อืม
มูลจุกุมมูลจุกุม이거
เออ
염색มูลจุกุม
사바란 일 호기 이 호기 봤어.
อืม
어? 내가 사바란 보고 터치
วัยรุ่นก็ยามมันสั่งหยังก็เฮ็ดให้มัน
어? 얘 이게 어? 칼라 다 나와.
อืม
มัน มันเอางานอย่างเดียว
อ่าคัลเลอร์อันไอ้
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ามันเลี้ยงจั่งซี้ล่ะ
คัลเลอร์อันมาใจอยู่
มันมักแบบนี้
다 아니야. 칼라 맞 아.
แล้วก็เออ
똑 같아.
อืม똑같아. 이거 똑같
อืม
응.
아.
อืม
망 또 옛날에 똑같아.
แต่ว่าบางงอกมันคือบังคับให้พวกเราอันอันใส่
야 간에
พอบ่ล่างไง
야간에 이 호기 하루에 세 개 빼.
อืม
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 แต่อะไรก็ไอ้
ของมัน
เซเกเตตามเทื่อเนาะออกตามเทื่อ
근데 안 부 장 야간에 하나 빼 하나.
อ่าอ่า
อ่าฮานานี่นี่นี่
염색 몰라.
อ่าฮานายอมอ่ายากันฮานาเปโกอ่ายอมไอ้ช้อปปิ้งเฮโย
อันบุจัง
그래 이씨 세 개지 세 개 이씨.
อันเช กี
맞아 안 맞아 사바라.
โอ้โฮ สุดยอดว่ะ เนี่ย
อืมเสียบ
เอา ลองท้องครับแซ่บ
อืม
เนาะ
แท้คุกมันแซ่บนะ เอ้า ไอ้น้องคือยกดู๋แท้เจ้า
천천히 먹어.
อ่าหิน
지금 여기 여기 여기, 여기 해 있어 임 마.
นาทิ้งอภายโย
เออ คือเร็ว คือด่วนแท้
รถ
อา
โอ้
ด่วนเนาะรถด่วนขาดหลาย
ยุ
ย
มือขาดของขาดของขาด
ของขาดว่ะ
천천 히 천천히.
ด่วนโพดอืม
오늘 시간 많아. 괜 찮 아.
ได้ 지금 아ไอ้ในอินอ่ายาชูกันเฮโยยากัน
너 야간이잖아.
ยากันอืม
เออ
มูกินได้
อย่าด่วนหลาย
사, 사 바란
มันบ่ล่ะ
ช่วยกันเนี่ย
주간.
อืม
ฮะ
อืม
사바란 주간.
เออ
다카람 야간.
ตากระลำตากระลำอย่ากันตากระลำเออเว้นผมไป
โอ้กำลังไป
อืม
ดิ
เออเออทำมันนั้นทูอ่าทูบอลเออเออสองเดือนเราอยากไอ้ยากัน
그치, 사바란 두 번 야간 했
อืม อืม
อืมอืม
지.
เออ
อืมทูบอลทูบอลทูบอลอ๋อ
맞아.
อืม
แสดงว่าตากระดำ
음, 다카람.
จากกะลำ
อืมอืมอืมแต่ว่าตากระลำไปยังขาดคนอยู่ในเครื่องอัน
อืม
เครื่องอ่า
อะไร
ไอ้ซัมสิบอินอ่าสิบ
คือบ่เป็น
คู่ยก
บ่คำ
ออฟโซยก
กลางวันมันบ่ให้มีสารเสียอยู่แล้วไง
เนาะกลางคืนกับบ่มี
ผมนี่สามสิบเอ็ดอะ
ผู้ใดสิมี
เอา
กลางคืนกับบ่มีเด้
<chuckles>
บ่มีติ
สิเอาผู้ใด
아, 불 량, 불량.
อืม
เอาบักกะล่ำบักกะล่ำไปนี่ปุ๊บนี่บักกะล่ำอยู่เครื่องอ่าสิบอ่าสิบเจ็ดเครื่องสิบสี่
เรื่อง อืม
บัดนี้
บ่แม่น
아, 사람 없어.
อืม
เครื่องเครื่องเศร้าผู้ใดสิอยู่บัดนี้
อืม ตากะลำนี่อยู่ บ่แม่น
บักกะล่ำไปเอาบักกะล่ำไป
ถึงเอาได้เพราะใช้หัว
โอ้นี่เด้ มันก็อยู่เครื่องยี่สิบนั่นเด้
บ่แม่นกะกลางเว้นนี่เฮา
이 씨,
ก็
บอก
한국말 로
นั่นนั่นแหละ
บอกกลางคืนบัดนี้
해, 씨. 한국 말해.
ทุกวันเออ
บอกกลางคืน บอกกลางคืนยากันยากันบักกะล่ำไปแมันบ่บักกะล่ำต้องอยู่เครื่องไหน
บุญเรืองไอ้เรือง
โอ้บักบุญเรื่อง
บุญเรื่องอืม
อืม
몰라?
เข้าใจอยู่
어.
บุญเรื่อง
อืม
โอ
อิชิบะเกะเหรอ้
ก็อีเครื่องเศร้าบ่มีคนอยู่ไงเฮาก็ถึงบอกไงนี่อืม
อืมอืม
อื ฮะเอาละครับพี่น้องตอนนี้แหละครับบันสุดยอดแล้ว
เถียงกันอยู่นี่เรื่องเครื่องเช่าว่ามีคนสิบอิโนกีสิบชาโนกีเนี่ยตากะลำ
อืมเถียงกันแล้วครับบัน <laughs> เถียงกันเรื่องงานแล้วครับไปเฮาก็ได้
อ่า
เจอกันอีก อี พีหนึ่งเด้
สิบไซโนกีอีสิบโนกีนาบุ
ยังมีอีกอีพีหนึ่งเด้
อีกร้านหนึ่ง
ลาโย
เอออีกร้านหนึ่งเด้
เราจะ
ออฟโซโย
มีอีกร้านหนึ่งเด้
เราจะไปเรากำลังจะไปอีกที่หนึ่ง
อันกะลำอันกะลำ
เออมี
ตอนนี้แค่ออเดิร์
ออฟโซโย
อีกร้านหนึ่ง
ฟครับออเดิร์ฟ
ออฟโซ
นี่เป็นออเดิร์ฟกินข้างทางนี่เป็น street food ของแท้เลยนะ
아버 지, 아버지
ครับ
นั่งกิน street food เลยเนี่ยข้าง
ไอ้เอาที่นี้
ข้างทางของแท้
ทางนี่นั่นหนทางอ่ะเห็นมั้ย
อี ไอยากัน
ข้างทางปะครับ <laughs> อ๋อนั่นน่ะ
ชุกันนาปาโจ
นี่ถนนน่ะ
ยากันนะออฟโซโย
어머 니
นี่แหละเขึ้นข้างทางของแท้เลยครับเนี่ยนี่นี่
소주 한 병만 더
ยากันนะตะกะลำ
นั่นถนนครับ
ภาวะ
นั่งกินข้างทางครับพี่น้องนะ
อ่าเซนยี่อา
เดี๋ยวเราไปเจ่อกัน
อ่าอัมมูนิม
อี พี หน้าเจออีกร้านหนึ่ง
ไออัมจังไอ
อืมอำพูจาง
ตะกะดำอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้เคลียร์เรื่องงานก่อน
สิบชินโนกีสิบชานโนกี
ไป
อีชิมโนกีเอ่อออฟโซโย
ใจละ
อืม
เอ้า